โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะสอนวิธีการ เขียน Verilog นะครับซึ่งเป็น HDL หรือว่า Hardware Description Language เบื้องต้นนะครับเพื่อใช้ในการ ทำ lab นะครับ ทำการทดลองวิชาดิจิตอลเนาะ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวอธิบายก่อนว่า ขั้น ภาพรวมในการออกแบบฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับ คืออย่างเราเรียนวิชาดิจิตอลเนี่ยเรารู้จัก logic gate ต่างๆแล้วเอา logic gate ต่างๆเนี่ยมาสร้างเป็นวงจรใช่ไหมครับแต่ว่า เราก็รู้ว่าในวงจรที่มันซับซ้อนขึ้นเนี่ยเรา ไม่สามารถที่จะใช้วิธีการปกตินะครับที่เราทำโดยการแบบว่า เขียนตารางค่าความจริงเขียน truth table แล้วก็ simplify สมการบูลีนนะครับแล้วก็ต่อวงจรออกมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง วิธีการนั้นนะมันก็ใช้ได้กับแค่ input ไม่กี่ตัวแปรนะครับ ทีนี้ ก็ ในการทำงานในปัจจุบันเนี่ยนะครับการดีไซน์ฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับเราก็จะใช้ ลักษณะของภาษาHDL หรือว่า Hardware Description Language นะครับ ซึ่ง Verilog เองเนี่ยก็เป็นภาษาHDL ประเภทหนึ่งนะครับที่ใช้ในการอธิบายนะครับ ตัววงจรเนี่ยนะครับ ในลักษณะเหมือนกับการเขียนโปรแกรมนะครับโดย เวลาที่เราจะสร้างระบบออกแบบฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับเรามี สิ่งที่เรียกว่า FPGA นะครับ FPGA เนี่ยย่อมาจาก Field Programmable Gate Array นะฮะน่าจะย่อประมาณนี้นะฮะ ก็เราก็จะมีตัวฮาร์ดแวร์ซึ่งลองนึกภาพเหมือนกับว่ามันคือชิปที่เราสามารถโปรแกรมโครงสร้างข้างในได้ นะครับ มันก็จะมีบอร์ดนะ FPGA แบบนี้นะครับแต่ว่าโอเคในวิชานี้เราไม่ได้ใช้บอร์ดอะไรพวกนี้นะครับก็เราก็จะทำการ simulate บนซอฟต์แวร์แทนนะครับงั้นสิ่งที่เราต้องมีก็คือเราก็จะมี text editor เอาไว้เขียนโค้ดเนาะแล้วก็มีตัว ซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์สำหรับการ รันโค้ด Verilog นะครับแล้วก็ทำการ test นะครับหรือว่า simulate การทำงานของมัน โอเค ซึ่ง ซอฟต์แวร์เนี่ยก็มีหลายตัวนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยFPGA ยี่ห้อไหนหรือว่าบอร์ด ยี่ห้อไหนเนี่ยก็อาจจะมีซอฟต์แวร์ของตัวเองนะครับอย่างของ Intel ก็มีของ Xilinx AMD ก็มีนะครับ สมมุติลอง ลองดูนะครับ อย่างของ Intel ก็มีนะครับเนี่ยนะครับ FPGA ซอฟต์แวร์ของ Intel นะครับ ของยี่ห้อ Xilinx นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นส่วนหนึ่งของ AMD ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ปกติก็คือแต่ละยี่ห้อฮาร์ดแวร์แต่ละยี่ห้อก็จะมีชุดพัฒนาของตัวเองอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวภาษาเนี่ยมันก็เป็นมาตรฐาน ทีนี้มันก็มีซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวกลางๆนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับ ก็ มีตัวนี้นะครับ Icarus Verilog นะครับ โอเคก็นี่นะครับ ก็มีทั้ง เวอร์ชัน Windows นะครับ Linux แล้วก็ Mac นะครับ ก็ สามารถไป ดาวน์โหลดติดตั้งกันได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากติดตั้งนะครับ ไม่อยากติดตั้งซอฟต์แวร์เนี่ยก็ ปัจจุบันมันก็มี เว็บไซต์นะครับก็ ในที่นี้ผมก็จะใช้ตัวนี้ละกัน ผมจะแนะนำตัวนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ชื่อว่า EDAplayground นะครับ edaplayground.com นะครับ ก็ จะสามารถที่จะ simulate นะครับ แล้วก็ run code Verilog เนี่ยได้นะครับ ก็สามารถ ล็อกอินโดยใช้ Account Google นะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ผมล็อกอินด้วย Account Google นะครับ เสร็จแล้วไม่แน่ใจว่าตอนถ้าเป็นตอนแรกอาจจะให้เราใส่ข้อมูลเป็นชื่อสมาชิกอะไรด้วยหรือเปล่านะอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ สามารถสมัครสมาชิกกันไปได้นะครับ ทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเจอหน้าต่างนะครับที่ให้เราใส่โค้ดเนี่ย2ช่อง นะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาที่เราเขียนโค้ดVerilog เนี่ยนะครับสำหรับการ test หรือว่าทำการ simulate การทำงานของวงจรเนี่ยนะครับ เราจะแบ่งโค้ดเป็น 2 ส่วนก็คือส่วนหนึ่งที่ใช้ในการ กำหนด พฤติกรรมกำหนดโครงสร้างของวงจรนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือใช้สำหรับการ run test นะครับ โอเค สมมุติว่าผมมี โจทย์วัตถุประสงค์คือผมต้องการ ที่จะ simulate การทำงานของวงจรนี้ นะครับ ผมจะ simulate วงจรของการทำงานของวงจรนี้ ซึ่งจริงๆล่ะ ถ้าเราจะทำการทดลองเราจะต่อวงจรเองก็ได้ใช่ไหมครับ หรือเราจะเอามาต่อใน CircuitVerse แบบนี้ก็ได้ เราก็สามารถ simulate ได้นะครับ แต่ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราจะเขียนเป็นโค้ดนะครับ เขียนเป็นโค้ด ซึ่งวงจรเนี้ย Boolean expression ของเราคือ output ของเราคือ f นะครับ แล้วก็ input มี 3 ตัวคือ a b c นะครับ ก็โครงสร้างภายในก็คือว่า f เนี่ยเท่ากับ a not b นะครับ บวกด้วย not a not c not c นะครับ แล้วก็บวกด้วย abc นะครับ อ่ะทีนี้ในการเขียนโค้ดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำการเขียนโค้ดเบื้องต้นนะครับ โค้ด Verilog เนี่ยจะ คล้ายๆกับไวยากรณ์ภาษา C นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างการเขียนคอมเมนต์เนี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ คอมเมนต์แบบเดียวกับภาษา C นะครับ ทีนี้ สมมุติว่าผม จะสร้างวงจรขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะทำภายใต้บล็อกที่ชื่อว่าโมดูลนะครับ ก็ โมดูลนะครับ แล้วก็จบด้วย end module นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ ผมคอมเมนต์ว่าอันนี้โมดูลนี้ผมให้ชื่อว่า my circuit แล้วกันนะครับ my circuit แล้วก็ ความต้องการของเราคือเราจะดีไซน์ว่า f เท่ากับ a not b บวก not a not c บวก abc นะครับ ทีนี้โมดูลเนี่ยนะครับ เราจะต้องใส่ชื่อด้วยว่าจะเอาโมดูลชื่อว่าอะไรนะครับ สมมุติชื่อว่า my circuit นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อมาคือให้เราระบุว่าพอร์ตของโมดูลเราเนี่ยนะครับ มี input อะไรบ้าง มี output อะไรบ้างนะครับ อย่างในที่นี้สมมติไม่สมมุติอะเรามี input 3 ตัวคือ A B C นะครับ แล้วก็ output นะครับ output ก็ 1 ตัวคือ f นะครับ โอเค จริงๆแล้วเราจะเขียนแบบว่าติดกันไปนะครับ เป็นบรรทัดเดียว แบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า เพื่อให้มันเห็นชัดเจนนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ผมมักจะชอบที่จะ เอาลงมาคนละบรรทัดกันนะครับ แล้วก็ให้เห็นว่า พอร์ตเนี่ยมันมี input อะไรบ้าง output อะไรบ้างนะครับ หรือเราจะแยก เป็นแบบ input A input B input C อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เอาเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อ ที่จะได้ รู้วิธีการที่จะสามารถไปรันได้นะครับ แล้วก็ทำแลบได้นะครับ โอเค อ่ะทีนี้ ต่อมานะครับเราสามารถที่จะประกาศตัวแปรนะครับ ประกาศตัวแปรอะไรนะครับ อันนี้เราลองนึกอย่างนี้ครับว่าในวงจรของเราเนี่ย เรามี AND gate 2 input 2 ตัว นะครับ มี AND gate 3 input 1 ตัว แล้วก็มันเชื่อมต่อไปหา OR gate นะ ซึ่งในการเชื่อมต่อตัวนี้มันต้องการสายไฟ นะครับ โอเคงั้นผมก็จะสร้างสายไฟเนี้ยขึ้นมา สมมุติว่าให้สายไฟ มีทั้งหมด 3 เส้นเนาะให้ชื่อว่า W 1 W 2 W 3นะครับ โอเคนะครับ ก็ สายไฟก็จะใช้keyword ว่า y นะครับ y w 1 w 2 w 3แบบนี้นะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่า logic gate เนี่ยนะครับ เรามี operator นะครับที่ สามารถทำ and or อะไรเงี้ยได้นะครับ หรือเราจะเลือกใช้ logic gate โดยตรงก็ได้นะครับนี่ก็เลือกทำได้หลายวิธี อันนี้ผมขอใช้วิธีเป็นใช้ operator แล้วกันครับ ก็คือว่า เราต้องการตัวแรกเนี่ยเราต้องการให้ นะครับ ไอสายไฟ W1 เนี่ยมันได้ output ออกมาจากอะไรครับ output มาจาก A and กับ not B นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเขียนว่า ผมจะเขียนว่า assign นะครับ w1 เท่ากับA and กับ not B ใช่ไหมครับ and ก็ใช้เครื่องหมาย ampersand นะครับ แล้วก็ not B นะครับ ก็ not ใช้เครื่องหมายตัวหนอนนะครับ อันนี้คือ bitwise operator ในภาษา C เนาะนะครับ ต่อมานะครับก็ W2 นะครับ W2 เนี่ยก็คือมาจาก ตัว gate ตัวที่2นะครับ gate ตัวที่2เนี่ยเป็น output ของ gate ตัวที่ 2 คือ not A and กับ not C นะครับ งั้นก็เขียน not A นะครับ and กับ not C นะครับ นี่ก็คือว่าW1 เท่ากับ A and กับ not B ใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้คือW2 เนี่ย ก็ได้มาจาก not A and กับ not C โอเค แล้วก็ assign นะครับ W3 นะครับ เป็นA and B and C นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย output f นะครับ เราก็บอกว่า f เนี่ยนะครับเท่ากับ w1 or w2 or w3 นะครับ or ก็ใช้ vertical bar นะครับ โอเค ซึ่งอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ วงจรของเรานะครับ โอเค ทีนี้ ก็มาเขียน test bench นะครับ สมมุติ คือถ้าเราลองรันตอนนี้นะครับ เลือก tools and simulator เนี่ยเป็น ตัว free simulator เป็น Icarus Verilog นะครับ แล้วก็ สมมุติว่าถ้าเรากด run กด save ก่อนอ่ะกด save แล้วก็กด run นะครับ มันก็ไม่มีอะไรออกมาเนาะในกรณีนี้อ่ะเดี๋ยว เรา save นะครับ แล้วก็ run นะครับ เมื่อกี้มันจะขึ้นว่า show output after run เนี่ย อันนี้ก็คือเมื่อกี้ ผมไม่ได้ กดนะฮะ อาจจะเห็นว่าตัวนี้มันไม่ขึ้นอะไรมา เพราะว่า ตอน compile เนี่ยครับ มันจะเอาทั้ง 2 ไฟล์ก็คือ design.sv ก็คือไฟล์ทางขวา แล้วก็ testbench.sv นะไฟล์ทางซ้ายงั้นถ้าเรายังไม่เขียนไฟล์ทางซ้ายเนี่ย มันก็ไม่โชว์อะไรออกมานะครับ โอเค ทีนี้ ในการเขียนนะครับ ตัวทางซ้ายเนี่ยเราจะเรียกว่า test bench นะครับ ตัวทางขวามันคือ ตัววงจรใช่ไหมครับ เหมือนเราสร้างคลาสของวงจรขึ้นมาในภาษา programming ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็เรียกใช้มันเนาะก็เหมือนเราประกาศตัวแปรนะครับ ก็เหมือนเราเอาวงจรเนี่ยมาใช้นะครับ ทีนี้ ในการ เขียน test bench นะครับ เราก็จะสร้างโมดูลเหมือนกันนะครับ โมดูลนะครับสมมุติว่าชื่อว่า my circuit แล้วก็ underscore tb นะครับ ก็ tb ก็คือ test bench นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องระบุ input output นะครับ แต่เรามาประกาศตัวแปรข้างในนะครับ สมมุติว่า ผมมีตัวแปรชื่อ in a นะครับ in b in c แล้วก็output f นะครับ โอเคreg นะครับ มันเหมือนกับเป็นตัวแปรสำหรับเก็บค่านะครับY มันจะเหมือนสายไฟนะครับ สายไฟเอาไว้ต่อจาก เชื่อมต่อจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้reg ก็นึกถึงเหมือนกับคล้ายๆกับจะเป็นพอร์ตที่เราระบุค่าว่ามันเป็นอะไร เป็น0เป็น1อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ ต่อมาครับ เราจะทำการเรียกวงจรที่เราสร้าง ออกแบบเอาไว้เนี่ยนะครับ เราจะเรียก มันออกมา1 instance นะครับหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ ซึ่งไอตัวนี้เราเรียกว่า DUT นะครับ DUT ก็คือ Design Under Test นะฮะ ก็ทำได้โดย กำหนดชื่อโมดูลนะครับ ก็คือ my circuit นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ instance นะครับ เหมือนประกาศตัวแปรอย่างเงี้ยครับ ชื่อ instance ก็สมมุติว่าชื่อDUT ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ input เข้าไปนะครับ ซึ่งมันมี input 3 ตัวคือ A B C ใช่ไหมครับ เราก็ใส่เป็น in A in B in C นะครับ แล้วก็ output นะครับ ก็เป็น out f นะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการ test มันนะครับ ในที่นี้เนี่ยนะครับ test เนี่ยจะอยู่ภายใต้ บล็อก ที่เขียนว่า initial begin นะครับ แล้วก็จบด้วย end นะครับ เราจะใช้คำสั่ง monitor นะครับ ใช้คำสั่ง monitor สำหรับการให้มันแสดงผลออกมานะครับ ให้มันแสดงผลออกมาก็ คือถ้ามันรันในฮาร์ดแวร์มันก็อาจจะโชว์ขึ้นมาในฮาร์ดแวร์ในบอร์ดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ก็ของเรามันก็จะออกมาเป็น text นะครับข้างล่าง โอเคก็ ใช้คำสั่ง monitor นะครับ monitor แล้วก็ สมมุติผมจะโชว์ว่า A นะครับ ABC อ่ะผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะ ABC นะครับ เท่ากับ %b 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 นะครับ เว้นวรรคสักหน่อยแล้วกัน นะครับ แล้วก็ เนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า เป็น a เท่ากับเปอร์เซ็นต์ b นะฮะb เท่ากับเปอร์เซ็นต์ b c เท่ากับเปอร์เซ็นต์ b นะครับเปอร์เซ็นต์ b ก็คือหมายถึงข้อมูลเป็นบิตนะเป็น binary นะครับ แล้วก็ f นะครับเท่ากับเปอร์เซ็นต์ b นะครับ แล้วก็ โชว์ค่าจากตัวแปร in a in b แล้วก็ in c แล้วก็ out f ทีนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ทำการเปลี่ยนค่านะครับ in a in b in c เลยเนี่ยนะครับ ในที่นี้ สมมุติว่าเราใส่ เวลา delay ไปสักประมาณ10 nanosec นะครับ โอเคแล้วก็สมมุติผมให้ in a นะครับเท่ากับ 1b0 นะครับอันนี้หมายถึงให้ in a มีค่าเท่ากับ binary 0นะครับเลข1ข้างหน้าหมายถึงจำนวนบิตนะครับ ก็คือ1มันมีขนาด1บิตนะครับแล้วก็ b0 ก็คือมันเป็น binary แล้วก็มีค่าเป็น0 in c ก็มีค่าเป็น0เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ให้มัน delay ไปสัก10 nanosec นะครับ10เฉยๆไม่ต้องใส่หน่วย แล้วก็ต่อมานะครับก็ สมมุติผมจะเปลี่ยนมันเป็น001นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วอะถ้า A กับ B เหมือนเดิมอะเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ โอเคแต่ว่าสมมุติว่า ก็ลองใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อไปสมมุติเป็น010นะครับ010แล้วก็ ต่อไปนะครับสมมุติเป็น011โอเค ก็สมมุติว่าอยากลองละอยากรู้ว่ามันได้อะไรออกมานะครับก็ ลองรันดูก่อนสักทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคนะครับกดรันนะครับ Syntax error นะครับSyntax error ที่6นะครับ บรรทัดที่6 บรรทัดที่6อ๋อเราลืม semicolon ที่ตรง คำว่าโมดูลนะครับ มันก็เลยมา error ที่ โค้ดบรรทัดถัดไปนะครับ เอาใหม่นะครับ ใส่ semicolon ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กด run นะครับ โอเค มันก็ขึ้นมาเนี่ยครับ ก็คือ 000 ได้ 1 นะครับ 001 ได้ 0 010 ได้ 1 011 ได้ 0 นะครับ จริงหรือเปล่าเนาะ000 ได้ 1 เนาะ จริงใช่ไหมฮะ แล้วก็ 001 ต้องได้ 0 นะครับ ได้ 0 นะครับ 0 0 1 0 ได้ 1 ใช่ไหมฮะ ใช่นะครับ แล้วก็ 011 ต้องได้ 0 นะครับ ได้ 0 นะครับ โอเค นะครับ ก็สมมุติถ้าเราอยากจะใส่ให้ครบ 8 กรณีก็ทำได้นะครับ ก็ copy ไปเนาะนะครับ สมมติก็ copy อันนี้ไป นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น 100 101 110 แล้วก็ 111 นะครับ โอเค ก็เซฟนะครับ แล้วก็กด run ปุ๊บ อันนี้เราก็จะได้ ครบ8 กรณีแล้วนะครับ โอ้ มัน อ๋อ โอเค ตามนี้เนาะ 10 10 11 แล้วก็ 01 นะครับ สมมุติลองเป็น 111 หมดเลยนะครับ ก็ต้องได้ 1 ใช่ไหมฮะ สมมุติลองเป็น 110 ต้องได้ 0 นะ ได้ 0 โอเคนะครับ นะครับ ก็เนี่ยครับ ตัวอย่างของนะการ เขียน Verilog นะครับ เพื่อ test นะครับ เพื่อออกแบบวงจรนะครับ แล้วก็ test มันนะครับ test การทำงานของมันก็เบื้องต้นนะครับ จริงๆมันยังมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยๆทดลองแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ